เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากสิไปที่ลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะลาวพัฒนานะครับผมในงวดต่อไปก็คืองวดวันที่ 11 นะครับเนาะงวดวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ก็คือวันจันทร์นะครับวันนี้วันเสาร์เนาะนะครับเฮาก็สิมาลงให้เพื่อนก่อนนะครับสำหรับในลาวพัฒนานะครับในงวดที่ผ่านมานั้นก็ได้เฮอยู่นะครับเนาะได้เฮนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือในชุดนี้นะครับในงวดของออกไปใหม่ๆเลยก็คือเมื่อวานนี้นะครับเนาะนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับได้เลขไปทั้งหมด 21 คู่นะครับรอบสุดท้ายเข้ามาตัดอีก 3 คู่นะครับตัดไปที่ 46 40 470 นะครับแล้วก็จะเหลืออยู่ 18 คู่นะครับเหลือ 18 คู่ทั้งหมด 21 นะครับตัดไปอีก 3 เหลือ 18 นะครับในชุดนี้เนาะนะครับในรอบสุดท้ายนี้นะครับ 18 คู่ นะครับ 18 คู่ในรอบสุดท้ายเพราะว่าเขาเอาหลัก10มาตัดหลัก10ก็คือ5 4 7นะครับก็จะเข้าไปที่คู่2ตัวล่างเนาะนะครับเข้าไปที่คู่2ตัวล่างในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะไปทั้งหมด18คู่นะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายในกอกสุดท้าย18คู่เนาะนะครับแล้วเราก็จับคู่เด่นให้เพื่อนๆไปนะครับก็ไป3คู่นี้นะครับแล้วก็วงสีแดงนี่ไปที่13คู่นะครับ13คู่ นะครับแล้ววันที่นี้นะครับเลขออกไปที่63นะครับ63นะครับมาที่คู่ล่างนะครับเนาะเพราะว่าเลขออกไปที่126347นะครับก็ไปที่คู่63นะครับเนาะสำหรับในงวดที่ผ่านมาสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ เข้าสีมาเบิ่งเลยนะครับว่าจะได้ออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้ก็ถือว่านะครับเป็นงวดที่2ต่อเนื่องนะครับงวดที่1นะครับงวดที่1เข้าไปที่47ในที่เขาจับเป็นระบบนี่นะครับเนาะเข้าไปที่17ในงวดที่1นะครับเนาะแล้วก็งวดที่2นะครับล่าสุดนี่นะครับก็เข้าไปที่6คู่63นะครับสำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราเสียเบิ่งนะครับว่าจะได้ออกมาเป็นที่ตัวใดนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ เฮาสิไปเบิ่งนะครับผมในเลข เด่นนะครับเฮาสิมาจับเลขเด่นเนาะนะครับก็คือเป็นสูตรที่6นั่นเองนะครับเนาะเป็นสูตรที่6ก็คือเป็นสูตรเลขเด่นนะครับในสูตรที่6เนาะ นะครับ ในเลขเด่นเป็นสูตรที่6เฮาสิไปที่สูตรที่6นะครับ สูตรที่6นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับมา1ตัวเนาะครับมาทุกงวดเลยนะครับ ในสูตรที่6เดินมานะครับสูตรที่เป็นพระเอกของเรานะครับก็คือพระเอกของเราเลยนะครับในสูตรนี้เนาะสูตรที่6เดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะเข้าบนล่างนะครับ เลข4ตัวนี้เข้าบนล่างนะครับเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นเนาะนะครับเป็นเลขเด่นแล้วก็นะครับ ใน งวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนะครับก็ไปที่5680 5680มา6ครับมา6เลยนะครับมา6นะครับมา6แล้วก็จับไปที่6เนาะก็มา6นะครับ ในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับงวดนี้เป็นงวดที่111นะครับ111เนาะ นะครับประมวลผลมาแล้วได้3468 3468นะครับ นี่ก็คือพระเอกของเรา3468นะครับเนาะแล้วบานนี้ตัวที่เราเอามาเทียบนะครับตัวที่เราเอามาเทียบก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เอามาเทียบนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับ สำหรับตัวที่เราเอามาเทียบก็คือเป็นหลักสิบนะครับ เราใช้ตัวนี้เป็นตัวมาเทียบนะครับ ตัวนี้แล้วเขาสีหลอกไม่โยมันบ่เป็นระเบียบนะครับไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่เลข8ตัวนี้เอามาชนนะครับเอามาชนกับสูตรที่6นะครับ นี่ครับเลข8ตัวนี้มาทุกงวดนะครับมาบนล่าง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 ทุกงวดนะครับ สูตรนี้มาบนล่างทุกงวดนี่นะครับ สูตรที่เขาแต้มสีไล่ๆเนี่ยนะครับนะครับใส่สีเข้าไปเยอะเลยนะครับ นะครับดูไม่ออกเลยจะอะไรเป็นอะไรนะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับก็ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 1 3 4งวดที่ผ่านมา9 0 1 2 3 4 6 7มา2ตัวหลักสิบนะครับ4กับ6 4กับ6มา2ตัว นะครับ มาทั้งบนล่างเลยมาบนล่างนะครับ นะมาหลักสิบบนล่างในงวดก่อนก็มาบนล่าง6 7 6 1นะครับ6 1มาบนล่าง นะครับ6 1มาบนล่างงวดนี้มา4 6บนล่างงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลมาแล้วได้6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 1 3 4นะครับ6 7 8 9 0 1 3 4โดยปกติแล้วนะครับเลขสูตรนี้2สูตรที่เฮาเสียวเทียบชนกันนะครับเทียบชนกันนะครับถ้าได้เลขนะครับตัวที่มันชนกันอยู่ในนี้นะครับทั้งหมดนี้เฮาสิเอามารูดนะครับ เฮาสิเอามารูดเนาะก็เหมือนอย่างงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นะครับ เลขมันชนมา2ตัวก็คือ6กับ0นะครับ6กับ0แล้วเฮาเก่า6กับ0มารูดนี่นะครับรูดก็คือไปกลับด้วยนะครับจะได้เลขออกมา ในเขต38คู่นี่เนาะนะครับ ได้เลขออกมา38คู่นะครับแล้วก็เฮามาจับโดยหลักสิบหลักหน่วยนะครับโดยแต้มนะจับโดยแต้มก็สิได้ออกมา28คู่นี่นะครับ28 21คู่นะครับ นี่นะครับจับมา21คู่ได้ซ้ำนี้นะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันได้2ตัวนะครับ6กับ0ก็คือสถิติการเทียบชนนะครับ เอาเทียบชนมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ สถิติการเทียบชนนะครับ นะครับก็คือตัวนี้นะครับสถิติการเทียบชนตัวนี้ นะครับนี่นะครับเราเอา เลข8ตัวเนี่ยคือหลัก10นะครับแล้วก็เอามาคู่กับเอามาชนกับสูตรที่6เนี่ยครับมาชนกับสูตรที่6นี่ครับการเทียบชนของตัวเลขนะครับตัวที่เขาแต้มสีคือตัวที่มันมานะครับตัวที่เราวงสีแดงก็คือตัวที่มันชนมานะครับชนมานะครับชนมานะครับเนาะนะครับ แล้วการในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันชน2ตัวนี่6กับ0นะครับ มันชน6กับ0เขาจับเอา6กับ0มาหลุด จับเอา6กับ0มาหลุด นะครับแล้ววันที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้นะครับ เลขมันชนกันถึง4ตัวเลยนะครับ3 4 6 8ชน4ตัวนะครับนี่นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเฮาสิมาชนลองเบิ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเฮามาชนกันสิได้จักตัวนะครับเนาะถ้าได้ต่ำกว่า4ตัวเฮาเสียวมาโหลดนะครับ ถ้ามันชนกันบ่ทุกตัวเดี๋ยวเฮาจะมาวิเคราะห์กันใหม่นะครับเนาะเอามันจะมีตัวอะไรบ้าง3ชนนะครับ3ชนนะครับ3ชน4ชน ชน4ชน6แล้วก็ชน8 นะครับ นี่นะครับ เลข4ตัวนี่มันชนกันถึง4ตัวเลยนะครับ ถ้ามันชน4ตัวนะครับเข้าเอามารูดมันสิได้80คู่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเลขตัวเดียวถ้าเอามารูดเนี่ยมันสิได้20คู่ นะครับได้20คู่ตัวนี้ก็ได้20คู่ตัวนี้ได้19คู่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  รวมทั้งหมดมันก็จะได้80คู่นะครับ นะหรือ76คู่นะครับ ได้76คู่นะครับมันเยอะเกินไปนะครับเฮ้าสีไส้ระบบนี่นะครับเนาะถ้ามันชน4สูตรนะครับถ้ามันชน4ตัว ถ้ามันชน4ตัวแบบนี้เราจะเอาหลัก10กับหลักหน่วยมาจับคู่กันนะครับหลัก10กับหลักหน่วยจับคู่กันตัวนี้เป็นหลัก10นะครับตัวนี้เป็นหลัก10เอามาชนเลขเด่นนะครับถ้าเอาหลัก10หลักหน่วยมาจับคู่กันมันจะได้ไปที่56คู่มันกับว่าหลายเดี๋ยวเขาจะมาตัด นะครับเราจะถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าเราจับวินถ้าเราเอาเลขเด่นมารูดมันจะได้80คู่นะครับมันเยอะเกินไปเฮ้าเลยนะครับถ้ามันชน4ตัวแบบนี้เราจะใช้ระบบเอาหลัก10กับหลักหน่วยจับคู่กันนะครับ พอเสียมาเบิ่งหลักหน่วยนะครับเราจะมาดูหลักหน่วยนะครับ เราจะมาดูหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับหลักหน่วยก็คือตัวนี้นะครับเป็นเลข7ตัวนะครับหลักหน่วยก็คือจะมาดีมากนะครับหลักหน่วยนี่ก็คือหลักหน่วยบนล่างนะครับนี่นะครับในงวดล่าสุดนี่มาตัวเดียวก็คือเลข3มาในหลักหน่วยเลข7บ่มีนะครับมาตัวเดียวนะครับนี่คือหลักหน่วยนะบนล่างนะครับบนล่าง นะครับส่วนมากก็จะมาล่างนะครับล่างจะยิงยาวเลยนะครับจะยิงยาวเลยและสำหรับล่างนะครับ แต่สลับบนมาเป็นบางงวดแต่ว่ายิงยาวก็คือล่างนะครับเนาะล่างสลับบนมาเป็นบางงวดสำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้ครับ8901234 8901234นะครับในเลข7ตัวตัวนี้เลี่ยงแต้มไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาตัวนี้นะครับหลักหน่วยไปจับคู่กับหลัก10นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยได้ไปที่8 9 0 1 2 3แล้วก็4นะครับเป็นเลข7ตัวเอาหลัก10กับหลักหน่วยหลัก10 8ตัวหลักหน่วย7ตัวเอาจับคู่กันนะครับจับคู่กันจะได้น้อยกว่า80คู่นะครับจะได้น้อยกว่านะครับเนาะเฮาเลยสิใส่ระบบนี้นะครับใช้ระบบหลัก10กับหลักหน่วยเดี๋ยวเฮามาจับคู่กันเลยนะครับ เนาะจับคู่กันแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไปที่56คู่นะครับตัวนี้ นะครับได้น้อยกว่า80นะครับเนาะเพราะว่าถ้าเอาเลขเด่นมารูดถ้าเอาเลขเด่นมารูดชนทั้ง4ตัวเลยนะครับก็จะได้มาหลายกว่า8หลายกว่า65อันนี้ถือว่าได้น้อยนะครับ56คู่นะครับได้56คู่ต่อไปนะครับเนาะถ้าเรารูดแบบนี้แล้วเราก็จะเอาเลขเด่นมาจับนะครับเลขเด่นนะครับมาจับก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับก็คือ3 4 6 8คือสูตรที่6เนี่ยเอามาจับนะครับเอามาจับตัวไหนมี3 4 6 8นะครับ3 4 6 8เราจะวงสีแดงนะครับ3 4 6 8นะครับ ก็จะมี6นี่ก็จะเป็น6ทั้งหมดเลยนะครับเป็น6ทั้งหมดนะครับ6เนาะ นะครับ6นี่ก็จะเป็น6ทั้งหมดนะครับ มี6นะครับ6นะครับ6 นะครับมี6เนาะ6นะครับต่อไปนะครับ6แล้วก็จะเป็น8นะครับตัว8นะครับ8 8นะครับ ต่อไปก็จะมี3กับ4นะครับ6 8แล้วก็3 4นะครับ3นะครับแล้วก็4ตัวที่มี4ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันชนมาถึง4ตัวนะครับ3 4 6 8นะครับ3 4 6 8นะครับ7 8มี8 7 8 7 9ไม่มี7ไม่มี9นะครับเนาะ70ไม่มี7ไม่มี0 71ไม่มี1 72ไม่มี2 73มี3นะครับ73แล้วก็74มี3มี4นะครับเนาะนะครับก็จะมี3มี4นะครับ98ก็มี8 99ไม่มี90ไม่มี91ไม่มี92ไม่มี93มี93แล้วก็94มี4 80มี8นะครับ909ไม่มี00ไม่มี01ไม่มี02ไม่มี03มี3 04มี4นะครับต่อไป1ไม่มีมี18มี8นะครับ9ไม่มี0ไม่มี1ไม่มี2ไม่มีมี3แล้วก็4มี3มี4เนาะนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับทั้งหมด56คู่56คู่ก็ตัดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับตัดออกไป12คู่นะครับ ก็จะเหลือนะครับเนาะก็จะเหลือ44คู่นะครับ เหลือ44คู่นะครับในสเต็ปนี้เหลือ44คู่นะครับ เหลือ44คู่ นะครับ ถ้าเหลือ44คู่นะครับต่อไปนะครับเนาะ44คู่เราจะเอาแต้มมาตัดนะครับเนาะเดี๋ยวเราแยก44คู่นี้ออกมานะครับ44คู่นี้เราแยกออกมาหรือนะครับหรือเราจะใช้ระบบแต้มสีเลยนะครับเนาะแต้มสีเลยนะครับเนาะอยู่ในนี้แต้มสีเลยตัวไหนที่เข้าแต้มตัววงสีแดงที่เข้าแต้มเอาไปดูที่แต้มนะครับเนาะไปแต้มเลยนะครับแต้มเขาใช้แต้มสูตรเดียวนะครับก็คือเราใช้สูตรเดียวมา2วันแล้วนะครับก็คือใช้แต้มสูตรเดียวสูตรที่เดินดีนะครับเนาะเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเขาจะใช้แต้มสูตรเดียวนะครับสำหรับแต้มของเรานะครับไปที่สูตรที่2นะครับเนาะนะสูตรที่2ก็คือสูตรนี้ นะครับแต้มสูตรที่2นะครับเนาะสูตรนี้นะครับ นี่นะครับเนาะสูตรที่2นะครับจะเข้าบนล่างแบบนี้นะครับ บนล่าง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 นะครับเข้าบนล่างแบบนี้นะครับ เข้าบนล่างมาแบบนี้นะครับ ยาวมาเลยนะครับเนาะจนงวดล่าสุดเนี่ยนะครับเลขตัวนี้มันเป็นเลข8ตัวเนาะนะครับ ก็ได้5 6 7 8 9 0 2 4นะครับแต้ม9ไปที่ล่างนะครับ1ไม่มีนะครับไปข้างเดียวก็คือ6 3เข้า6 3เลยนะครับเนาะเข้า6 3เลยต้องมาข้างใดข้างหนึ่งนะครับเราก็รอลุ้นบนล่างนะรอลุ้นบนล่างอย่างเดียวเลยนะครับเร็วบานที่นี่นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้เนาะ3 4 5 6 7 8 0 2 3 4 5 6 7 8 0 2 3 4 5 6 7 8 0 2นะครับ8ตัวนะครับเอาเข้าเสียเอาแต้มไปจับนะครับในงวดนี้เนาะนะครับสำหรับแต้มนะครับ3 4 5 6 7 8 0 2นะครับนี่คือแต้ม นี่คือแต้มนะครับเนาะตอนนี้เป็นแต้ม เป็นแต้มนะครับตัวนี้นะครับ ยาวไปเลยนะครับเป็นแต้มนะครับตัวนี้เนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับเราก็จะนะครับ ตัวนี้ที่เขาแต้มนะครับ68มี4แต้มนะครับเนาะเนี่ย4แต้มตัวนี้นะครับ68มี4แต้มนะครับ4แต้มเนาะ4แต้ม68 4แต้ม69 5แต้มมี5แต้ม60มี6แต้ม61มี7แต้ม62มี8แต้ม63 9แต้มไม่มี64มี0แต้ม นะครับต่อไปก็78 78มี5แต้ม73มี0แต้ม74มี1แต้ม1แต้มไม่มีนะครับ74ไม่มี1แต้มเนาะต่อไป88 6แต้มมี6แต้มนะครับ89 7แต้มมี7แต้ม80มี8แต้ม81 9แต้มไม่มี82 0แต้ม83 1แต้มไม่มี84 2แต้ม นะครับต่อไปนะครับเนาะ98มี7แต้ม นะครับ93มี2แต้ม ต่อไป94มี3แต้มนะครับ80มี8แต้ม นะครับแล้วก็03มี3แต้ม04ก็มี4แต้ม18 9แต้มไม่มีนะครับ13มี4แต้ม14มี5แต้ม38 1แต้มไม่มีนะครับ ตัวนี้38 1แต้ม39 2แต้มมี2แต้ม30มี3แต้ม31มี4แต้ม นะครับ32มี5แต้ม33มี6แต้ม34มี7แต้มนะครับ48มี2แต้มนะครับ49มี3แต้ม40มี4แต้ม45 41มี5แต้ม46ไอ้42 6แต้ม43 7แต้ม44 8แต้มเอานะครับเนาะจาก44คู่นะครับก็ตัดไปนะครับตัดไปกี่คู่นะครับตัดไปกี่คู่นะครับ จาก44เหลือ เอาละครับตัดไป6คู่นะครับตัดไป6คู่เหลือ ตัดไป6คู่เหลือ38นะครับเหลือ38เนาะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 34นะครับเนาะ34เอาก็ได้34 44ตัดไป เอาตามที่เฮาแต้มสีเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34นะครับ34คู่นะครับ สเต็ปนี้34คู่นะครับก็คือจับโดยแต้มรวมนะครับตัวนี้เนาะนะครับ เฮาก็สิแยกออกมาแบบนี้นะครับเนาะได้ไปที่34คู่นะครับตัวนี้เนาะ นะครับ34คู่นะครับ ตัวนี้เนาะ34คู่ ตัวนี้ได้ไปที่34ชุดนะครับ 34คู่นะครับในชุดนี้เนาะนะครับผม บานที่นี่นะครับเนาะนะครับผมในสเต็ปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเฮากะสิมาจับตัวเลขนะครับ อีกรอบนึงนะครับเนาะนะครับเฮากะสิใส่นะครับ มีสูตรมาตัดโยนะครับเนาะจาก34คู่จะเหลือลงมาเท่าไหร่นะครับในสเต็ปต่อไปเนาะนะครับในสเต็ปต่อไปนะครับเฮาสิจับอยู่ประมาณ5สเต็ปนะครับ5สเต็ปก็เหมือนในงวดที่ผ่านมาเฮาก็จับ5สเต็ปนะครับก็จะเหลือเลขออกมานะครับได้ทั้งหมด18คู่นะครับ18คู่นะครับ5สเต็ปนะครับเนาะนะครับ18คู่ก็เข้าไปที่คู่6นะครับ นี่นะครับ18คู่นะครับในงวดที่ผ่านมาได้18คู่นะครับอยู่นี้18คู่เข้าไปที่คู่63นะครับเป็นงวดที่2ต่อเนื่องนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้ออกมาที่สเต็ปนะครับสเต็ปนี้ได้ไปที่34คู่นะครับมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะอีก วันอาทิตย์วันจันทร์อีก2มื้อนะครับกว่าจะออกเนาะเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาจับให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปจับไปทีละสเต็ปนะครับเนาะเพื่อนะครับเนาะให้ตัวเลขนะครับมันคงที่อยู่นะครับเฮาสิใส่อย่างละสูตรเท่านั้นนะครับเนาะนะครับเพื่อนะครับบ่ให้เพื่อป้องกันการผิดพลาดเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวในสเต็ปต่อไปเราจะมาจับคู่เด่นนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ